เคยไหมครับผมเวลาใส่ปุ๋ยเนี่ยต้องก้มจนหลังแทบหัก วันนี้ผมมีตัวช่วยใช้แค่ท่อ PVC ใส่ปุ๋ยได้โดยไม่ต้องก้มครับผมขั้นตอนแรกครับให้เพื่อนๆไปหาขวดน้ำมาครับเป็นน้ำขวดน้ำอัดลมยิ่งดีครับผม แล้วก็ตัดหัวตัดท้ายครับ หลังจากนั้นก็จุดเตาแล้วก็เอาขวดสวมเข้าไปครับ ไม่ต้องสวมลึกนะครับผมแล้วก็ลนไฟ ลนลนไกลๆนะครับผมเนี่ยครับเริ่มชิดแล้ว โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยครับก็ลนจน เน้นตรงนี้ครับตรงตรงปากเนี่ยให้ขวดมันชิดนะครับผมส่วนตรงเนี้ยก็ เอ่อให้มันอ้าออกนิดนึงนะครับตรงนี้มันล่นเข้าไปผมเลยตัดออกนะครับผมไปดูวิธีใช้งานกันครับ อันนี้ปุ๋ยนะครับผมเวลาเราจะใช้นะครับเราก็หยอดลงไป ใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนเกษตรกรด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ